ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Forbes Thailand
อุบลราชธานี เมืองเด่นแห่งอีสานใต้ เมืองหลากเสน่ห์ทางการท่องเที่ยวธรรมชาติ ของขุนเขา ป่าไม้ สายน้ำ เสน่ห์แห่งประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมอันหลากหลาย และความคึกคักสู่ประตูอินโดจีน ประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาว และกัมพูชา ทุกซอกทุกมุมของอุบลราชธานีจึงมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ให้คุณได้ค้นหาอย่างไม่รู้จบ แต่ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอุบลราชธานี หนีไม่พ้นอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ที่เราจะได้ชมแสงอาทิตย์แรกของไทยที่ผาชนะใด อีกที่คือ สามพัน โบกแกรนด์แคนยอนเมืองไทย แก่งหินขนาดใหญ่กลางแม่น้ำโขง ซึ่งโดนน้ำกัดเซาะจนเป็นบ่อน้อยใหญ่ นับเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ขณะที่วัดก็ได้รับความนิยม เพราะเก่าแก่และมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม เช่นวัดมหาวนาราม วัดหนองป่าพง วัดพระธาตุหนองบัว และวัดสิรินธารารามภูพร้าว นอกจากนี้ประเพณีแห่เทียนพรรษาก็ยิ่งใหญ่และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ความสวยงามและเรื่องราวของแหล่งท่องเที่ยวสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาอุบลราชธานีได้แล้ว ยังคงไม่พอ ต้องอาศัยการบริหารจัดการที่ครบวงจรด้วยค่ะ
การท่องเที่ยวของของประเทศไทยโดยเฉพาะเมืองชายแดนของอุบลเนี่ยนะ จริงๆในเรื่องของตัวสินค้าทางการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวนะครับก็มีจุดเด่นนะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจอยู่นะฮะสองในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกโรงแรมที่พักที่นี่มีอยู่ สี่พันห้าร้อย กว่าห้องนะครับ ทั้งระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่นะครับเรื่องของห้องประชุมเรื่องของการสัมมนานะครับรวมถึงในเรื่องของการเดินทางนะครับการเดินทางจริงๆเรียกได้ว่าอุบลเนี่ย ในด้านภูมิศาสตร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเป็นศูนย์กลางในการเดินทางนะครับหรือว่าถ้าเรื่องของการท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางเชื่อมโยงไปยังจังหวัดอื่นๆนะครับหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านลาวกัมพูชาเวียดนามได้สะดวกด้วยนะครับ ในส่วนของอุบลเนี่ย นะครับ มีทั้งรถยนต์นะฮะรถบัสนะฮะแล้วก็ เครื่องบิน นะครับรถไฟก็มีอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องของการเดินทางที่ครบวงจร
เรียกได้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีศักยภาพเพียงพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวและพร้อมเป็นศูนย์กลางส่งต่อนักท่องเที่ยวไปยังจังหวัดอื่นๆในภูมิภาคและประเทศเพื่อนบ้านบวกจุดขายคือความทันสมัยที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ได้อย่างลงตัว หากมองว่าอุบลราชธานีจะแข่งขันกับสปป.ลาวได้หรือไม่ต้องตอบนะคะว่าจังหวัดอุบลราชธานีของไทยและเมืองปากเซแขวงจำปาสักของสปป.ลาวอยู่ติดกันก็จริงแต่มีจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวแตกต่างกันค่ะโดยปากเซนั้นถือเป็นสวรรค์ของการท่องเที่ยวธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แต่ความสวยงามเหล่านี้ก็ต้องแลกกับเมืองที่ยังพัฒนาไม่เต็มขั้นค่ะ
เรื่องของการท่องเที่ยวอะค่ะ ถ้าเผื่อว่าทางนครจำปาสักนะคะ ได้มีการเปิดการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ มีความสะดวกสบายเนี่ยนะคะ การท่องเที่ยวที่นี่ก็มีความน่าสนใจมาก เพราะว่ามีธรรมชาติอยู่มาก เขาบอกว่าในจำปาสักเนี่ยค่ะ มีน้ำตกอยู่มากมายเลยนะคะ และแถมยังมีสถานที่ที่ได้เป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าถ้าเพื่อนบ้านเปิดขึ้นมาเนี่ยการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะมีอานิสงส์นะคะ ทั้งบวกและลบ คือตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือทางทททเองก็ได้มีแนวโน้มที่จะมือรวมกันนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวในสามประเทศนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นแนวความคิดที่ดี เพราะว่าก็จะเที่ยวแล้วก็ได้รับอานิสงส์ด้วยกันนะคะ
ล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานียกทีมผู้ประกอบการท่องเที่ยวของไทยข้ามไปฝั่งปักเซสปป.ลาวเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลและทำความรู้จักกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวของสปป.ลาวเมื่อกลางเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาค่ะงานนี้ถือเป็นข่าวดีนะคะที่ทั้งไทยและสปป.ลาววางแผนจับมือกันอย่างเข้มแข็งเพื่อใช้โอกาสเปิดประชาคมอาเซียนหรือ AEC เป็นจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวร่วมกันค่ะ
ตลาดที่ที่ AEC ที่เราคาดว่านะฮะนะฮะ ในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวกัมพูชาเวียดนามเนี่ยนะฮะในเรื่องของการท่องเที่ยวเขาก็ยังอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของบริษัททัวร์ในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับรวมถึงประชากรนะฮะในเรื่องของเขาเรียกอะไรรายได้ กำลังซื้อที่ที่เป็นกลุ่มของของ ของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สินค้าการท่องการท่องเที่ยวนะครับ ของของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างเรื่องของธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติของประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเนี่ยนะฮะเขาก็มีธรรมชาติที่ที่ยังคงความสมบูรณ์อยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มเป้าหมายที่จะเข้ามาเนี่ยนะฮะ ก็คงจะต้อง มองในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกความทันสมัยประมาณนี้ถ้าเราเรารวมตัวกันได้เราก็จะเป็นพูล นะฮะเฮ้ยคุณเดินทางไปนครวัดได้นะจากนครวัดคุณเข้ามากรุงเทพมาทางอุบลราชธานีได้ประมาณนี้เชื่อมโยงกัน สองก็คือบริษัททัวร์นะครับในต่างประเทศเนี่ย ยังขายเข้ามาน้อยอยู่นะฮะอย่างอย่างที่บอกว่าอุบลราชธานีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทัวร์บริษัทคนไทยนะฮะซึ่งขายมาดูงานเข้ามา ประชุมนะฮะเข้าไปลาวบ้างอะไรเนี่ยนะฮะมันก็จะมีกลุ่มคนไทยทีนี้คนต่างประเทศเนี่ยนะฮะโปรแกรมที่บริษัททัวร์ในต่างประเทศเนี่ยเขายังไม่ขายโปรแกรมเข้ามาในในในพื้นที่ของภาคอีสานมากนักเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเขารู้จักหรือว่าเราพูนกันได้เนี่ยนะฮะ ทัวร์ที่เข้ามาทางเวียดนามเยอะทางลาวนี่ก็ชาวยุโรปนี่เข้ามาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันต่อกันได้นะฮะมันก็จะลิงก์เข้ามานะฮะอาศัยเป็นช่องทางที่เข้ามาได้อยู่เส้นทางที่ที่เราไปผูกมิตรนะฮะก็จะเป็นทาง จังหวัดพระวิหารของกัมพูชานะฮะซึ่งอนาคตก็จะมีด่านชายแดนนะปัจจุบันนี่เป็นเป็นเขาเรียกอะไร จุดผ่อนปลนในการเดินทางอยู่แล้วนะฮะอนาคตก็มีการผลักดันที่จะให้เป็นด่านถาวรด่านสากลนะฮะนะฮะซึ่งเส้นทางของกัมพูชานี่ก็จะไปออกทาง จังหวัดพระวิหารของกัมพูชานะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไป เดินทางไปทาง นครวัดนครธมนะฮะซึ่งเป็นแหล่งเที่ยวสำคัญของของกัมพูชาได้ใกล้ด้วยนะครับระยะทางใกล้มากนะครับ ของเส้นทางนี้ก็ ทางลาวนะฮะทางลาวนี่ก็สามารถที่จะเดินทางไปทางจำปาสักแล้วก็ไปทางอัตตปือข้ามไปถึงจังหวัดคอนตูมของเวียดนามนะครับแล้วก็ออกทางชายทะเล ออกต่อเนื่องไปถึงเมืองดานังเมืองเวได้นะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะออกไปทาง แขวงสารวันของประเทศลาวนะครับเส้นนี้ก็จะใกล้เหมือนกันนะฮะจะออกไปทางเมืองเวเมืองดานังเหมือนกันนะครับซึ่งถ้า ปัจจุบันเนี่ยก็มีการเดินทางนะแต่ยังไม่เยอะนะครับเนื่องจากเส้นทางก็สะดวกแล้วแต่ว่า กลุ่มของบริษัททัวร์นี้ก็ยังไม่รู้จัก
จากสถิติจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในอุบลราชธานีจำนวนปีละกว่า สอง ล้านคน สร้างรายได้มูลค่า สี่พัน กว่าล้านบาท เมื่อ AEC เปิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ คุณวิชุกรคาดว่ารายได้จากการท่องเที่ยวจะเติบโต ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะไม่ใช่ตัวเลขที่สูง แต่ก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
เนี่ยค่ะดรเราฟังวิสัยทัศน์ใช่ไหมคะของทางทททของประเทศไทยแล้วแล้วเมื่อกี้ดรก็ฉายภาพเกี่ยวกับอุบลราชธานีแล้วเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมข้ามไปดูสีสันในปักเซสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ครับปักเซนะครับก็เป็นเมืองเอกของจำปาสักครับจำปาสักนี่เขาว่าเป็นเมืองคู่แฝดของอุบลราชธานีครับ
ค่ะ บ้างแต่ว่าส่วนเรื่องราวของปากเซเนี่ยเรายังมีมานำเสนอเต็มที่นะคะ
ครับ ครับ